สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หญิงอะหญิงเออ อีตัวเป็นลิงเหรอ
พี่รักหนู รักในสิ่งที่หนูเป็นถึงบ่นจนหนาหู ทุกอย่างที่พี่ทำอยากจะบอกว่ารักหนู พี่อยากให้หนูเรียกพี่ว่าสามี เป็นคนที่ดี แต่แค่พี่กลัวตอนที่หนูบ่นพี่ลดบ่นสักนิดชีวิตคง happy
อ่า ลดบ่นสักในชีวิตแวเป้
ว่าอะไรแว่นนี้มาจากไหน
แต่ความรักไม่จบหรอกพี่จะอยู่ให้หนูอ้อนแบบนี้ไปตลอดนะ Hap Happy Birthday แก้มบุ๋ม
ทำไมเอ้ยพี่โต
Happy Birthday แก้มบุ๋มจะบอกว่ารักเธอคนเดียวสุดหัวใจ Hap Happy Birthday แก้มบุ๋ม Hap Happy Birthday แก้ม
พี่ปูวัยรุ่นอยู่ดิ
จริง
แก้มบุ๋มจะบอกว่ารักเธอคนเดียวสุดหัวใจ
ฉันก็ว่าแว่นเนี่ยแว่นอะไรวะของใครวะ ในบ้านวางอยู่
เป็นไงจัดให้จัดให้
ต้องจากคิวแน่ๆเลยรูป
ไม่ใช่ หนูไม่หนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นยังไงครับ
Happy Birthday นะคะ Happy Birthday นะคะ
Happy Birthday นะคะ
Happy Birthday แก้มบุ๋ม
ลดบ่นสักนิดนะคะ
พี่อยากให้หนูเรียกพี่ว่าสามี ไหนเรียกสามีโชว์หน่อยค่ะ
เป็นไหนเป็นไงครับ
ลดบ่นสักนิดชีวิตจะ happy
เป็นไงครับพี่บุ๋ม
ข้างล่างวะ
เป็นไงครับพี่บุ๋มเป็นไงครับ
เอาไงครับเป็นไง
คุณใช้บ้านฉันจ่ายเงินค่าบ้านมา
จ่ายค่าไฟมาด้วย
ประทับใจไหม ประทับใจว่าอะไร
คือตอนนี้ช็อกอยู่
หา
คือตอนนี้ช็อกเหมือนอารมณ์วันที่แต่งงานอะ Happy birthday แก้มบุ๋ม
แล้วคือวันที่ถ่ายก็คือวันที่เราไปเดินตึกเอไอ้นี่กันแล้วพี่บุ๋มบอกว่าพี่พีทบอกประชุมอยู่อะไรวะหนูก็แบบว่าเอออะไรอย่าหนูแค่แค่ทำเนียน
ฉันว่าแล้วว่ามันแปลกๆ
ทุกคน
แล้วหนูก็เลยบอกหนูก็เลยพิมพ์หาพี่จุ๋มว่าพี่บุ๋มสงสัยแล้วนะคะช่วยทำให้เนียนกว่านี้
ทุกคนเดี๋ยวจะลง TikTok นะตัวเพลงอ่ะ
แล้วไปใช้เสียงหันเสียงกันได้
ไปดูได้ เดี๋ยวไปดูได้ เดี๋ยวไปดูได้ แต่จะบอกว่า
เขาคงงงว่าสองคนนี้เดี๋ยวก็ผัดกัน
ตั้งใจทำ
Happy Birthday ร้องเพลง
จะจะบอกว่า
อยากเป็นนักร้องแหละ
ไม่แต่จริงๆนี่คือทำครบแล้วนะ คืออะไรที่ไม่เคยทำคือทำครบแล้ว
เหลือเต้นค่ะ
เหลือเต้น แต่เขาตั้งใจทำให้หนูนะ
แล้วมีไงดีใจอ่ะ
นี่คือของขวัญของปีนี้
ถ้าแม่พี่พีทเห็นต้องตกใจนะ
หนูรู้ไหมว่าตอนเข้าห้องอัดเขาร้องยังไง เขาร้องเหมือนท่องกลอนอะ
พูด กูรู้
แล้วมันออกมาเป็นเพลง
พี่บุ๋มพี่บุ๋ม พี่บุ๋มพี่บุ๋ม
เพราะเขาช่วย
แล้วห้องอัดเดียวกับพี่ด้วย
แล้วเป็นไงนานไหม
สองชั่วโมงครึ่ง
แล้วตอนฉันน่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
เนื้อมาปุ๊บร้องเลย ไม่ท่อง
ร้องไห้ร้องไห้
เพราะร้องไม่ได้
ร้องไห้ที่ไหนวะ
แล้วจำเนื้อได้ปะตอนเนี้ย
คิวที่เห็นในรูปที่งับคำทันอ่ะถามทุกคนเลยกี่เทค
ไม่เมื่อกี้ก็ไม่ทันอยู่นะหนูเห็นอยู่
นั่นคือดีที่สุดแล้ว
เออเมื่อกี้หนูครับหนูเห็นปากก็งับไม่ทันอยู่นะหนูดูเมื่อกี้
ตอนงับคำอ่ะจนทุกคนท้ออ่ะ
เป็นร้อยรอบ
ก็เหมือน
คือต้องมาแบ่งเอาปากกาแบ่งวรรค
ต้องบิวต้องบิวบิวเป็นชั่วโมงอ่ะใช่ไหม เป็นไงคะไม่พูดอะไรเลยเหรอใช่
พี่พีททุ่มสุดเลยให้พี่บุ๋มจริง
ดีใจ
แล้วเขาลนใช่ป่ะหนูบอกอีออสหนูพิมพ์ไปหาหญิงว่าหญิงฝากบอกหน่อยว่าพี่บุ๋มเริ่มสงสัยแล้วแต่พีทบอกว่าสงสัยจริงป้าจะกลับไปเปลี่ยนเป็นชุดนี้แล้วก็โทรหาพี่บุ๋ม <laughs> แล้วก็แอปประชุมอยู่หนูบอกพี่บุ๋มเริ่มสงสัยแล้วตอนนี้กำลังหิ้วของกันหนักมากไม่สนใจอะไรแล้วแต่พี่พีก็เหมือนโลกอะรีบไปเปลี่ยนชุดตลกมาก
กล้องวงจรปิดออกหมดเลย
เออ
ดีใจกับของขวัญ
ใช่เหรอ
เออถอดกาวว่าจะไปหมดเลยแต่
แล้ววันเนี้ยเกือบจะเปิดกล้องวงจรปิดซะหน่อยแล้ว
เปิดก็ไม่เจอจ้ะฉันดึงออกหมด
ใช่
เปิดก็หน้าจอดำจ้ะฉันดึงออกหมดจ้ะ
นี่นี่เหมือนบ้านสาธารณะเลยนะตอนนี้
ใช่ เธอเปิด
ๆตัวโทรหาพี่จุ๋มด้วย
เธอเปิดกล้องวันนี้เธอก็เปิดจอดำฉะฉันดึงหมดเธอออกไปปุ๊บฉันดึงเลย
เอาเพลงไหมคะ
ฮะ
ได้เพลงแล้วนะของตัวเองอ่ะ นี่ คิดภาพว่าเพลงนี้ไม่ต้องถูกเปิดตอนเดินไปไหนก็ไม่รู้
เหมือน Happy Birthday พี่พีทอะ
ดีใจไหมคะ
ตอนนี้มีเพลง Happy Birthday แก้มบุ๋มละ
มีสองเพลงด้วยมีแฟนคลับทำให้ด้วย เอ ไอ ทำ ตลกมากแล้วเพราะด้วยดิ พี่พีที่หลังใช้ เอ ไอ ทำมันมีด้วยหนูก็เพิ่งรู้
ใช่เหรอ
ใช่
ได้
หนุ่ยแกงอะสิ
แฟนคลับทำให้
นี่มันความคิดหนุ่ยหรือเปล่า
รออะไรอ่ะ
พีทเลย
แล้วฉันต้องเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงานแทนอีกปะเนี่ย
ใช่เอาที่พีทเลยพีทโทรมาแบบปึ๊บทำทำเพลงนะ
อ่ะ
ไม่คืออย่างนี้คืออย่างนี้จะบอกจะบอกทุกคนว่าอย่างนี้ว่า
ช่วยไม่ได้เลยนะลูก เนี่ย
ตอนแรกอะปีที่แล้วอะ
แม่นี่เขาตื่นเต้นกว่าเรานะข้างล่าง
คือ คือตอนแรกอะเรากะจัดงานอย่างนี้แหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันซ้ำกับเมื่อตอนกลางปีเพราะว่าแก้มบุ๋มทำแล้วรอบหนึ่งอะ เราต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มากกว่าแล้วคือปีที่แล้วก็ทำเพลงให้เราทีนี้ก็เลยบอกหนุ่ยว่าทำเพลงไปทำเพลง แล้วตอนแรกอะไม่คิดว่าหนุ่ยจะไปเกาหลีพอไปเกาหลีอะมันที่ดีมาก
ปะที่ทำ ไม่งั้นไม่รู้จะที่ไหนทำเนาะ
เออแล้วคือน้ำมัน
อย่างนั้นทำไมเราไม่ออกค่าตั๋วให้หนูล่ะ ให้หนูออกไปทำไม เชิญหนูออกไปก็ได้นะหนูไม่ติดเลย
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ถ้าพี่บุ๋มไม่ได้ไปเกาหลีอ่ะมิวสิกวิดีโอตัวเมื่อกี้ จะเห็นเป็นที่โรงพยาบาล
อ๋อ
นึกออกไหมคือมันต้องไปที่โรงพยาบาลแทน
แล้วใครจะไปอ่ะพี่หายไปจากเขาหมดเขาก็สงสัยดิ
เฮ้ยก็ไม่สงสัยสิ
เอ้าแล้วปอกไปทำอะไรอ่ะทุกคนรอบตัวไปหายไปหมดหมดพี่พีมันไม่ ก็ไม่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหนูว่า
ไม่ไม่บุ๋มตื่นสี่โมงเย็น
แล้วพี่พีจะนัดทุกคนมาตีห้าหนูไม่มาด้วยนะ
กองถ่าย
นัดตีห้านะคะทุกคนออกมาก่อนบุ๋มตื่นอย่างนี้เหรอ
จุ่มไปยังไงเอ่ย
จริงๆ
ลาไปทำบัตรเหรอ
พูดแค่นี้เหรอพูดแค่นี้พูดอะไรอีกหน่อย
สามีอะสามีหน่อย
ในในเพลงในเพลงเขาอยากให้พูดว่าอะไรพี่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะสามี
นะเห็นไหมกระซิบกระซิบ
งั้นน่ะ ไม่เอา
อุ้ย
นี่
อ่ะกระซิบกระซิบ
ยิ้มก่อนยิ้มวันนี้บอกก็จะยิ้มนะจะยิ้ม
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
ลดบ่นสักนิดชีวิตจะ happy
โทษนะชีวิตจริงใครบ่นใครครับ
เอาทำตาหวานทำตาหวานเออ ไปเราลงไปข้างล่างกัน
ชีวิตจริงพีทบ่นบ่น
อ่ะเร็วของขวัญอะไรพี่พีทน่ะชิ้นที่สองว่ามา
นี่ไงมีชิ้นเดียว
โอ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้
หรือเราไปดูของขวัญคนอื่นก่อน มีคนให้หนูเต็มเลยอ่ะจะรับของขวัญก่อนไหมหรือจะเล่นเกมสามร้อยตก
ไม่เล่นเกมหรอ
ไม่เพราะว่าถ้าเล่นเกมมันเปียกเลยไง
ไม่เดี๋ยวเขากลับนะสี่ทุ่มแล้ว
เอางั้น งั้นไปไปเล่นเกมก่อน
เป่าเค้กไหมคะ
ดิวเขาไว้ถึงแค่เที่ยงคืนตีหนึ่งเด้อ
แล้วเดี๋ยวมันเสียงดังด้วย
อ่ะไปไปไป
ข้างนอกบ้านอ่ะ
จริง
งั้นงั้นไปเล่นก่อนแล้วก็มา
ใช่ต้องเล่นแล้วเพราะว่าดิวเขาไว้แค่ตีหนึ่งเที่ยงคืน
ไป ลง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 